คือผู้รู้เป็นผู้รู้
โอ้ ในวันนี้ก็นะเป็นวันโกนนี่แล้วโยม
คือรู้แล้ว แต่ถ้าจิตนี้ยังไม่แน่
นะ ก็ตอนนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการโกน
มันก็เป็นผู้รู้ไม่ได้เพราะมันยังพูดเลยมาปนเป
นะหัว เอ่ อ บรรยากาศโยมเอ้ยหนาวมากเลยช่วงนี้
คือถ้าชอบใจมันก็ ถ้าไม่ชอบใจมันก็เสียใจ
โอ้ นี่
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเอา
นะก็
ให้มันรู้เท่า
นะพรุ่งนี้ก็เป็นวันอะไรนะ
จนกว่าจิตมันจะ
ฮะ เออวันพระนะในตอนนี้เราก็
เมื่อมันสงบ
<laughs> นะ อากาศช่วงนี้โยมอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์โยมก็ด้วยวันนี้ก็เพิ่งไปได้ไปไถมีดโกนมาใหม่โยม อ่าก็ใช้มีดโกนในการโกนหัว
ความสงบ
นะนี่วิธีการปลงผมได้โยมนะอ่ามีไฟไม่ได้เปิดไฟ
เรียกว่า
นี่เราก็ไถตรงกลางก่อนโยมอันดับแรก อ่าก็ไม่ได้โกนมา อ่านานแล้วโยม
บางทีวันที่มัน
นะไม่ได้โกนมา
ไปทำมันก็ไม่สงบ เราก็
อ่าลายอ่า
ทำไมมันสงบ
ไม่ได้โกนอันเนี้ยไม่ได้โกนกับใบมีดโยม โอ้ชื่อนะ อืม นี่ เออบางคนเขาบอกหัวก็โกนอโลนได้ไงไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันโยมเออนี่
ความสงบตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยนะเป็นความสุขความสงบที่ไม่แน่นอน
โอ้โห โอ้โกง
เช่นว่าหูของเรา
โอ้ชื่อนะโยมเอ้ย นี่
เรื่องรัก
วิธีการโกนหัวนี่
แต่เมื่อไม่มีใครมาพูดมารักให้เราได้ยิน
อ่าเพื่อที่จะ อ่าเป็นการวันนี้ก็ปฏิบัติธรรมโยมเป็นนะวันที่สี่นะก็ตั้งแต่วันที่แปดอ่ามกราคม
เราก็ยังสบายยังสงบ ที่ว่าจะพอมีเรื่องเข้าไปมาพูด มันก็เกิดความไม่สงบ
นะก็มีโยมหลายคนหลายท่านเออก็
ฉะนั้นความสงบนั้นจึงเป็นความสงบเพราะมันปราศจากอารมณ์ต่างๆมันก็สงบ
นะเคยสอบถามหลวงพี่ว่า อ่าทำไมไม่โกนหัวทำไมอะไรบ้างก็นิยมวันนี้ก็มาโกนให้ดูแล้วก็เนื่องจากว่า
ที่เป็นอารมณ์ แต่เมื่อมีอารมณ์ต่างๆผ่านมาด้วยเหตุเป็นปัจจัย
นะหลายคนนี่ยังไม่รู้โยมนะ
ก็มีความเกิดขึ้นมา
อ่าแต่ผมหลวงพี่นี่มันยาวเร็วโยม
เกิดดีใจเกิดเสียใจ
ยาวเร็วกว่าปกติ
เกิดชอบใจไม่ชอบใจขึ้นมา
อ่าปกติเขาก็โกน อ่าเดือนละครั้งเหมือนกันหลวงพี่ก็โกนเดือนละครั้งโยม
อันนี้ก็ความสงบนั้นเป็นเรื่องของสมถกรรมฐาน
นะหรือว่าบางวัดเขาจะโกนทุกทุกกึ่งเดือนโยม
ไม่ใช่เรื่องของศาสนา
นะก็สองวันพระหนึ่งครั้ง
มันสงบเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เด็ดขาด
นะแต่อาตมาภาพนี่ก็
คือมันไม่ได้สงบเพราะรู้ตามความเป็นจริง
นะโกนเดือนละครั้งโยมก็โดยผมมันยาวเร็วก็ต่อไปก็คงจะอ่าได้โกน อ่าทุกกึ่งเดือน
เหมือนใบไม้เหมือนต้นไม้
นะก็เหมือนโกน
เมื่อไม่มีลมมาพัดมันก็สงบ
อ่า อ่าหมอยหนูเลยโยมนะโกนขนหนูนะ
แต่ถ้ามีลมมาพัดก็แกว่งแกว่ง
เออ
ความสงบอันนี้มันจึงยังสั้น
นี่ โอ้ ก็ต้องระมัดระวังโยมใช้ความชำนาญและก็
มันสงบนี้ก็เพราะอาศัยความ ไม่
นะเขาเรียกว่า
ท่านเรียกว่า
อ่าเทคนิคที่เราเคย
สงบ ไม่ใช่ว่าสงบ
นะผ่านมาโยม นะต้องคอยระวังนะเพราะว่าบางคนนี่ถ้าหากโกนไม่เป็นโยมก็เลือดนี่จะ อ่าไหลนองเจอนองเต็มหัว นะก็
ปล่อยวางละด้วย
นะต้องระมัดระวังนะก็อาตมาตอนแรกก็มีโยมหลายคนหลายท่านว่าทำไม นะไม่ให้คนอื่นโกนให้อาตมาก็ให้คนอื่นโกนให้อยู่โยมนะแต่ว่า
อย่างไรก็ตาม
คนอื่นโกนแล้วมันเลือดนะ
เมื่อมีความสงบขึ้นมาสติมันก็จะแจ้งขึ้นมา
มันเลือดเต็มหัวเลย อาตมาก็เลยโกนเองเลยทีนี้ ก็เลยหลังจากนั้นก็ไม่เคยให้ใครโกนให้อีกเลย
จะเห็นอะไรชัดขึ้นกว่าที่ไม่ได้ทำ
นะเวลาเราโกนให้นี่ไม่มี
แล้วก็สร้างปัญญาสร้างวิปัสสนาให้มันเกิด
ไม่มีแม้แต่หยด เดียวโยมแต่ถ้าให้เขาโกนให้นี่โอ้โห
แจ่มแจ้ง ต่อไปเราจะเข้าใจว่า
นะฮะ
เมื่อตา
เออ นะแบบเต็มหัวเลยอ่ะ นี่ก็ต้อง
ฉันจะเห็น
คอยระมัดระวัง
คือทำจิตมันเป็นที่
อ่านี่ แต่มันต้อง อ่าใช้แบบ อ่าการมองในกระจกนี่มันก็จะมองยากโยม อ่าเพราะว่า อ่าเนื่องจากกระจกนี่มันจะมองกลับ นี่ ผมอาตมามันก็ยาวด้วย นะมันก็ยาวยาวกว่าคนอื่น โอ้ บรรยากาศหนาวมากโยมในช่วงเย็นเนี่ย นะก็หนาวมาได้สองสามอุ้ยอุ้ย ป่าเฮ้ยป่าเฮ้ย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนี่มาทางหนังเลย โอ้ ต้องระมัดระวังนี่ โอ้ เลือดนี่น่าจะเต็มหัวแล้วโยม โอ้ นี่ ต้องระมัดระวังนะเพราะว่า อันตราย ใบมีดนี่คมโยมคมกริบนะ นี่เห็นไหมนี่เลือดเลยนี่ นี่จับดูนี่รู้เลย นี่ โอ้หนาวด้วยบรรยากาศมันหนาวโยมแข็งหมดเลย <laughs> โอ้แข็งทั้งตัว นะหมายถึงเอ่อแขนขาโยมนะมันก็แข็งแล้วก็ผมมันแห้งด้วย เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาตมาจะมาให้ดู นี่ <laughs> นะอีกิทัทูบล็อกโยมเออโยมอยดูเลือดไหลเต็มเลยอ่ะนี่โอ้โห โอ้ นี่แหละนะบอกว่า มันมันหนาวโยมหัวมันแห้งเร็วทีนี้มันเลยเลือดนะ โอ้ชื่อเรา อืมต้องระมัดระวังโยมเออนี่ <laughs> น่ารักเลยเต้เนาะ เออเจริญพรนะโยมเนอะก็ช่วงนี้ก็ได้เวลาจะเข้าปฏิบัติธรรมแล้วโยมนะเออก็ต้องรีบเร่ง เออนี่ โอ้ต้องรีบเร่งหน่อย อืม โอ้เดี๋ยวมันจะไม่ทันโยมหนาวด้วยบรรยากาศนี่หนาวมาก โอ้ย หนาวอะไรขนาดนี้เต้ โอ้ นะยิ่งในช่วงนี้ก็จะสิบเอ็ดองศาโยมจนถึงสิบองศานะ โยมลองคิดดูเด้อว่าสิบองศามันจะหนาวขนาดไหน โอ้โน่นบรรยากาศแบบนั้นแหละโยมนะ ในช่วงนี้ก็หัวเปียกด้วยโยมหัวผมไม่มีด้วยไม่รู้จะหนาวขนาดไหน โยมคอยดูเด้อ โอ้โหเมื่อกี้เนนบอกว่าไหลเหมือนแย้มเลยโยมมันแย้มทาขนมปังนี่นี่วันนี้ให้น้องเนนมาดูให้ถ้าผมไม่สะอาดยังไงก็น่าไปเลยว่าน้องเนนนี่ต้องไปตัดแว่นแล้วนี่ นี่ได้น้องเนน มาดูให้หลวงพี่สิข้างหลังหมดยัง หมดยังเหลือตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่นี่ตรงนี้ก่อน โอ้ย นี่โยมเอ้ยนะมีโยมนี่จะมีโยมอยู่สองประเภทโยมนะอ่าที่ชอบถามไอ้คนนึงถามบอกว่าทำไมพระต้องโกนผมด้วย นะทำไมพระต้องโกนผมนะเพราะว่านะเพื่อที่ เอ่อจะไม่ต้องดูแลรักษาโยมนะเอ่อก็ไม่ต้องไปคอยพัดคอยหวีมันเป็น ที่สะสมของเหล่าเชื้อโรคโยม นะก็นี่แหละนะสาเหตุหนึ่งโยมนะก็มีหลายสาเหตุด้วยกันโยม นะก็เพื่อไม่นะต้องไปคอยบำบำรุงรักษาดูแลนะให้รอนะเพื่อที่จะ อืมนี่เขาเรียกว่าการปลงผมโยมนะอีกประการหนึ่งนะโยมอีกประเภทหนึ่งก็จะชอบถามว่า อ่าทำไม นะ พระไม่โกนผมเออไอประเภทนี้เยอะโยมนะ นะถามว่าทำไมพระไม่โกนผมก็มันยังไม่ถึงวันโกนโยมเอ๋ยจะให้พระโกนยังไงนะ เออเมื่อถึงวันโกนพระเขาก็รู้กำหนดกฎเกณฑ์กติกาเวลาของเขาโยมนะเดี๋ยวเขาก็โกนเองแหละนะโยมมันต้องไปเป็นห่วงหัวพระดอกโยมเอ้ยนะ พระก็รู้กฎเกณฑ์กติกา นะเพราะฉะนั้นนี่โยมนี่ก็ สองอย่างนี่โยมนี่วันนี้อาตมาก็มามาบอกให้เข้าใจ
เจริญสมาธิภาวนาจนจิตสงบ
โยมประเภทที่หนึ่งคือ
ควรทำอย่างไรต่อไป
พระทำไม ต้องโกนผมด้วยนะ
เมื่อจิตแล้ว
ทำไมไม่เอาไว้ทรงทูบล็อกบ้างทำไมไม่เอาไว้รองทรง
ทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ
ทำไมไม่เอาไว้แบบ skinhead บ้างนะ
และใช้สมาธินี้พิจารณาจิตและกาย
เออนี่แหละ นะเอาไว้ทำไมโยมเนี่ยทรงผมของโยมนะ
ถ้าจิตเกิดไม่สงบก็ตรวจสอบ
เพิ่งมีมากี่ปีนี่ดูทรงผมอาตมาเป็นตัวอย่างนี่ก็
และท่านจะรู้ถึงความสงบที่แท้จริง
ใช้เวลาเป็นพันๆปีนะโยมนะ
เพราะ เพราะท่านจะได้เห็นความไม่เที่ยง
ตั้งแต่พระพุทธเจ้าโยมก็นะทรงผมนี่ก็เป็นดังเดิมเลยโยมนะ
แม้ความสงบนี้ก็รู้ได้ถึงไม่เที่ยง
เนี่ยทรงผมต้นตำรับเลยโยมนะไม่ใช่ธรรมดานะ
ท่านจะยึดติดอยู่กับภาวะจิตที่สงบ
อย่าดูถูก
และท่านจะเห็นทุกข์และจิตไม่สงบ
หัวอาตมานะตอนนี้เลือดเต็มเลยโยม อุ้ย
ฉะนั้นจงไว้วางใจ
นะเพื่อความสะอาดโยมนะ พอโกนแล้วก็หล่อขึ้นโยม
แม้แต่ความ
ดูแล้วก็หล่อสะอาดตา อืม โยมโยมบ่ต้องมาอยากนำหัวพระเด้อ <laughs> เดี๋ยวก็บอกว่าพระไม่โกนหัวก็มันยังไม่ถึงวันโกนโยมนะเห็นผมพระยาวก็
ยี่สิบแปด
บางบางคนโยม
ได้ยินท่านอาจารย์พูดว่า
ขนก็ดกโยมนะ
ท่านเป็นห่วงลูกศิษย์ที่พลาดผิดพลาดใช่ไหม
เออบางคนนี่ไม่ค่อยมีขนเท่าไหร่นะ เออแต่พระบางรูปท่านขนดกโยม
ถูกแล้ว
อาตมานี่จะเป็นคนขนดกโยมโอ้ผมดกนะ
เป็นห่วง ห่วงว่าเขาเอาพี่น้องดังจนเกินไป
ไม่ใช่ขนนะ เออเดี๋ยวโยมคิดลึกนะ <laughs> อย่าไปคิดลึกโยมนะนี่เห็นไหมตอนนี้มันก็สะอาดแล้ว
เขาพยายามเกินไป แต่ขาดปัญญา เขาเที่ยวเห็นตนเองในหมู่ความทุกข์ยากเย็นและจำเป็น
เออนี่ก็ ดูแลนะ อ่าอย่างดีโยมนะ
บางคนมุ่งมั่นที่จะรู้แจ้ง
อ่าคอยโกนหัว
เขาขบฟันแน่นและใจดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา
อ่า โอ้ อ่าอย่ามาอยากตบหัวพระเด้อเห็นหัวพระเนียนๆก็
อย่างนี้เป็นความผิดอย่างมากเลย
บางคนนี่ใจคิดไม่ซื่อโยมนะ
คนทั่วไปก็เช่นเดียวกัน
อ่าคิดดีไม่ได้อยากตบหัวพระอีกเนี่ย
พวกเขาไม่รู้ถึงสภาพที่เขาอยู่
รู้นะรู้นะในใจคิดอะไรนะ
สังขารทั้งปวง
อืมอย่าอย่าประพฤติ
จิตและร่างกายล้วนเป็นของไม่เที่ยง
นะ อย่าประพฤติเช่นนั้นบาปกรรม
จงเข้าสู่และอย่ายึดมั่นถือมั่น
นี่ อืมโกนไปโกนให้หมดโยมนะ
บางคนคิดว่าเขารู้เขาวิพากษ์วิจารณ์จากการมองและลงความเห็น
ไม่ว่าจะขนปากขนอะไรก็โกนให้เกลี้ยงนะให้มันสะอาด นะดูแล้วก็หล่อ
อย่างนี้ก็ตามเถอะ ทิฏฐิของใครก็ปล่อยให้เป็นของ
<laughs> เจริญพรเด้อ
การแบ่ง